สวัสดีค่ะ วันนี้ครูจะมาสอนพระคัมภีร์นะคะ วันนี้เราจะเรียนเรื่องพระเจ้าอวยพรยาโคบนะคะ พระวจนะที่คุณนำมาฝากวันนี้นะคะ โรมบทที่ 12 ข้อ 21 อย่าพ่ายแพ้แก่ความชั่ว แต่จงชนะความชั่วด้วยความดีนะคะ หลังจากที่เราได้เรียน เรื่องอิสอัคกับเรเบคามาชั่วโมงที่แล้ว ซึ่งอับราฮัมได้ให้คนรับใช้ไปหาภรรยาให้กับอิสอัคแล้วนะคะ อิสอัคก็ได้แต่งงานกับเรเบคาอยู่กินด้วยกัน ส่วนอับราฮัมนั้นได้สิ้นใจตอนอายุ 175 ปีนะคะ อิสอัคแต่งงานตอนอายุ 40 ปีนะคะ เรเบคานั้นเป็นบุตรของเบทูเอลนะคะ เป็นน้องสาวของลาบันนะคะ อิสอัคได้อธิษฐานต่อพระเจ้าเพื่อภรรยาของตนเอง เพราะนางเป็นหมันนะคะ พระเจ้าก็ทรงอวยพระพรตามคำอธิษฐาน นะคะ ที่อิสอัคอธิษฐานไว้ เรเบคานะคะ ภรรยาของอิสอัคก็ได้ตั้งครรภ์นะคะ เป็นตั้งครรภ์แฝด แต่เด็กทั้งสองคนในท้องของเรเบคาจะทะเลาะกันนะคะ ทะเลาะกันจน เรเบคารู้สึกอึดอัดทนไม่ไหวก็ถามพระเจ้าว่ามันเกิดอะไรขึ้นนะคะ พระเจ้าบอกกับเรเบคาว่าสองชนชาติจะเกิดมาจากเด็กสองคนที่อยู่ในท้องของเจ้า พวกเขาทั้งสองคนจะต่อสู้ซึ่งกันและกัน ส่วนพี่ชายจะเป็นคนรับใช้น้องชายนะคะ เมื่อถึงเวลา ที่เรเบคาคลอดลูกนั้น ลูกคนแรกที่เกิดมาผมเป็นสีแดง แล้วพวกเขาก็ตั้งชื่อว่าเอซาว ส่วนน้องที่เกิดมาทีหลัง นั้นจับส้นเท้าของเอซาวออกมา แล้วพวกเขาก็ตั้งชื่อว่ายาโคบ เด็กสองคนนี้เมื่อเติบโตขึ้น ยาโคบจะชอบอยู่บ้านนะคะทำกับข้าวล้างจานทำงานบ้านจะไม่ชอบออกไปที่อื่นนะคะ ส่วนเอซาวนั้นจะชอบล่าสัตว์นะคะเข้าป่าล่าสัตว์หาสัตว์นะคะ ยาโคบจะเป็นที่รักของเรเบคานะคะ ส่วนยาซาวนั้น จะเป็นที่รักของอิสอัคนะคะ วันหนึ่งเมื่อเอซาว กลับจากล่าสัตว์นะคะ เขาหิวมาก เอซาวพูดกับยาโคบว่าเอาอาหารมาให้เรากินด้วย ยาโคบพูดว่าเอาสิทธิหัวปีมาให้เราก่อน เอซาวก็ยกสิทธิบุตรหัวปีให้ยาโคบ แล้วยาโคบก็ยกอาหารมาให้เขานะคะ อิสอัคต้องการอวยพรนะคะ อวยพรแก่เอซาวนะคะ ก็เลย เรียกเอซาวบุตรคนโตของท่านมาและกล่าวว่าลูกเอ๋ย เอซาวก็ตอบว่าขอรับ ท่านว่าดูเถิดพ่อแก่แล้วพ่อไม่รู้วันตายของพ่อเจ้าจงเอาอาวุธของเจ้า คือ แรงธนูและคันธนูออกไปที่ท้องทุ่งหาเนื้อมาให้พ่อจัดเตรียมอาหารมาให้พ่ออย่างที่พ่อชอบนั้นและนำมาให้พ่อกินพ่อจะได้อวยพรแก่เจ้าก่อนพ่อตาย เมื่ออิสอัคพูดกับเอซาวบุตรชายนั้น นางเมเลคาแอบได้ยินนะคะ เมื่อเอซาวออกจาก ห้องนะคะไปท้องทุ่งเพื่อหาเนื้อมาให้ พ่อเรเบคาก็ไปหายาโคบบอกว่า แม่ได้ยินพ่อของเจ้าพูดกับเอซาวพี่ชายของเจ้าว่าจงนำเนื้อมาให้พ่อและจะจัดอาหารอร่อยให้พ่อกินและเราจะอวยพร เจ้าต่อหน้าพระพักตร์พระเจ้าก่อนพ่อตาย เรเบคาก็เลยบอกให้ยาโคบไปหาลูกแกะลูกแพะดีๆมาสัก2ตัวเพื่อแม่จะได้ปรุงอาหารอร่อยๆให้พ่อเจ้ากินและเจ้าจะได้นำไปให้พ่อรับประทานเพื่อท่านจะอวยพรเจ้า ก่อนท่านจะสิ้นใจ แต่ยาโคบพูดกับเรเบคามารดาตนดูเถิดเอซาวพี่ของเราเป็นคนมีขนดกฉันไม่มีฉันเป็นคนเกลี้ยงเกลาพ่อคงคำฉันและเห็นว่าฉันไม่ใช่เอซาว แม่ก็เลยบอกว่าไม่เป็นไรลูกเดี๋ยวแม่จะจัดการเรื่องนั้นเองเอซาวก็ เรเบคาก็ นำเสื้อขนสัตว์ของเอซาวมาให้ยาโคบใส่นะคะ แล้วก็เอาหนังสัตว์หุ้มแขนไว้ จากนั้น ยาโคบเข้าไปหาอิสอัคและพูดกับ พ่อว่า พ่อครับ ผมได้ นำอาหารมาให้พ่อครับ จากนั้นพ่อก็ถามว่าเจ้าเป็นใครผมคือเอซาวครับ จากนั้น พ่อก็บอกว่ามาหาพ่อใกล้ๆสิลูกแล้วเขาก็คลำตัว ยาโคบ ก็มีขนเหมือนเอซาว พ่อก็บอกว่า เสียงของเจ้าเหมือนยาโคบแต่ว่าเจ้า มีขนมีอะไรเหมือน เอซาว เพราะฉะนั้นเอาข้าวมาให้พ่อกินได้เลยนะคะ ลูกชายก็เอาข้าวให้พ่อกินนะคะ พอกินเรียบร้อยแล้ว อิสอัคบิดาของเขาก็พูดกับเขาว่าลูกเอ๋ยเข้ามาใกล้พ่อหน่อยๆสิ แล้ว เขาก็ดมกลิ่นที่เสื้อของเขาและอวยพรเขาว่าดูซิกลิ่นลูกชายของข้าเหมือนกลิ่นท้องทุ่งที่พระเจ้าทรงอวยพระพร ขอพระเจ้าทรงประทานน้ำค้างจากฟ้าแก่เจ้าและประทานความอุดมสมบูรณ์ของแผ่นดิน ทั้งพืชและเหล้าองุ่น ใหม่มากมายแก่เจ้าขอให้ชนชั้นทั้งหลายรับใช้เจ้า ขอให้ประชาชนกราบไหว้เจ้า ขอให้เป็นเจ้านายเหนือพี่น้อง และบุตรชายมารดาของเจ้ากราบไหว้เจ้าผู้ใดสาปแช่งเจ้า ก็ขอให้ผู้นั้นถูกสาปและผู้ใดอวยพรเจ้าขอให้ผู้นั้นได้รับพระพร พออิสอัคอวยพรยาโคบเสร็จและยาโคบก็ออก ไปพ้นหน้าอิสอัคบิดา แล้วเอซาวก็กลับมา เอซาวก็กลับมาหาพ่อนะคะเอซาว กลับมาหาพ่อ บอกพ่อครับ ผมได้นำอาหารมาให้พ่อแล้วครับเอาเจ้าเป็นใครผมคือเอซาวลูกชายหัวปีของพ่อไงครับ เอซาวบอกเอาแล้วคนเมื่อกี้ใครอ่ะ จะเป็นใครก็คือยาโคบซึ่งมาหลอกลวงพ่อ จากนั้นอิสอัคก็ร้องออกมาด้วยความเสียใจ ร้องมาด้วยความเสียใจ เอซาวก็ร้องไห้พ่อครับขอพรให้ผมด้วยขอพรให้ผมด้วย พ่อครับขอพรให้ผมด้วย อิสอัคบอกว่าพ่อให้พรน้องชายเจ้าไปหมดแล้วพ่อมีพรแค่อย่างเดียวเหรอครับเอซาวบอก พ่อครับพ่อมีพรอย่างอื่นไหม เอซาวบอกลูกเอ้ยพ่อให้พรกับน้องเจ้าไปหมดแล้ว พ่อจะทำอะไร ให้เจ้าได้อีกเล่าเอซาวพูดกับบิดาว่าพ่อครับพ่อมีแต่พรเดียวเท่านั้นหรือพ่อครับขออวยพรลูกขออวยพรลูกด้วยแล้วเอซาวก็ตะเบงเสียงร้องไห้ อิสอัคบิดาของเขาจึงตอบว่าที่อยู่อาศัยของเจ้าจะอยู่ห่างจากความอุดมสมบูรณ์ของแผ่นดิน และห่างจากน้ำค้าง จากฟ้าเบื้องบนแต่เจ้าจะมีชีวิตอยู่ด้วยดาบ และเจ้าจะรับใช้น้องชายของเจ้าแต่เมื่อเจ้าสลัดหลุดไปได้ เจ้าจะหักแอกของเจ้าออกจากคอของเจ้า จากนั้น เอซาวเกลียดยาโคบมากเพราะยาโคบได้ขโมยสิทธิหัวปีและเขาได้รับการอวยพรจากพ่อ และเอซาวก็วางแผนที่จะฆ่ายาโคบหลังจากที่พ่อเขาสิ้นชีวิต แต่เรเบคาได้ยินว่าเอซาววางแผนที่จะฆ่ายาโคบเรเบคาก็ส่งยาโคบไปอาศัยอยู่กับญาติน้องชายของเธอชื่อลาบันนะคะ พี่ชายของเธอนะคะ กับพี่น้องของเธอที่พี่ชายชื่อลาบันนะคะ ยาโคบก็อาศัยอยู่กับญาติพี่น้องหลายปี ในช่วงเวลานั้นเขาได้แต่งงานมีลูกชาย 12 คน ลูกสาว1คน พระเจ้าได้ให้เขาเป็นคนมั่งคั่งที่สุด 20 ปีที่เขาจากบ้านไป บ้านของเขาในคานาอัน ยาโคบก็อยากกลับไปบ้าน อยากไปหาครอบครัว แต่ยาโคบกลัวเอซาวจะฆ่านะคะ ดังนั้นเขาจึงส่งฝูงสัตว์หรือของขวัญให้เอซาว คนใช้ที่นำสัตว์พูดกับเอซาวว่า ยาโคบคนรับใช้ของท่านได้นำฝูงสัตว์มามอบให้ท่าน เขาจะมาพบท่านเร็วๆนี้ แต่เอซาวไม่พร้อมที่จะให้อภัยกับยาโคบ เมื่อ ยาโคบกับเอซาวได้พบกันอีกครั้งหนึ่งเขาก็อภัยให้น้องนะคะ อภัยให้น้อง แล้วเขาก็มีความสุขที่ได้เจอกันนะคะ เมื่ออิสอัคตายยาโคบกับเอซาวก็ฝังท่านไว้ที่พันธสัญญาพระเจ้าที่ทำไว้กับอับราฮัม และมีเชื้อสายของเขาที่ผ่านมาจากอิสอัคถึงยาโคบนะคะ จากเรื่องราวที่ผ่านมานี้นะคะ สรุปได้ว่า ทำบาปนะคะ โดยการหลอกลวงพ่อนะคะ หลอกลวงพ่อเอาพระพรไป แต่บาปนั้น ยาโคบก็ได้รับก็คือต้องพลัดพรากจากบ้านเมืองไปอยู่อีกเมืองหนึ่งซึ่งเป็นเมืองพี่น้อง ซึ่งเขา ต้องทำงานอยู่ที่นู่นนะคะ เป็นรับใช้ลาบันหลายสิ่งหลายอย่าง คิดถึงบ้านก็มาไม่ได้ อันนี้คือผลจากการทำบาปนะคะ หลอกลวง แต่สำหรับเอซาวนั้น ไม่เห็นคุณค่าของลูกหัวปีนะคะ ลูกหัวปี ความหิวกระหายทำให้เขาลืมว่าตัวเองเป็นลูกหัวปี และยอมให้สิทธิที่สำคัญให้กับน้องชายไป ไม่เห็นคุณค่าแล้วก็ไม่มีความยำเกรงพระเจ้า เขาก็เลยต้องทนทุกข์ทรมานกับการที่น้องชายเอาพระพรไป แล้วก็แบกความโกรธความเกลียดความแค้นไว้ในใจ แต่หลังจากที่เขาได้หักความโกรธความแค้นออกจากแอกของเขาได้แล้ว เขาก็อภัยให้น้องชายนะคะ น้องชายก็รู้สึก ดีใจที่ได้มาพบกับพี่ชาย ทุกคนก็อยู่อย่างมีสันติสุข แต่นั้นมานะคะ ก็ขอให้นักเรียนมีความสุขกับการ ฟังพระคัมภีร์ในวันนี้นะคะ ขอให้ทุกคนพบแต่สันติสุขค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ